เมื่อสงครามกัดกินมนุษย์จนไม่เหลือซากเป็นหนังที่หยิบเอาเรื่องราวจริงในประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสมรภูมิรบในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกณจังหวัดชุมพรโดยในครั้งนั้นกลุ่มยุวชนทหารหน่วยชพหนึ่งได้ถูกเกณฑ์ไปเป็นกองกำลังต่อต้านทหารญี่ปุ่นแต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้เลยก็คือสมรภูมิรบแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงทหารปืนและระเบิดที่ฆ่าชีวิตได้แต่ยังมีบางสิ่งคอยเล่นงานคุณอยู่ซึ่งงานนี้ไม่ได้มีเพียงกองทัพทหารญี่ปุ่นที่กำลังรุกรานประเทศไทยแต่กลับนำพาบางสิ่งเข้ามาในสนามรบด้วยนั่นก็คือซอมบี้ที่จะกัดแหลกไม่สนว่าใครเป็นใครงานนี้เหล่ายุวชนทหารสารกล้าและชาวบ้านจะเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ได้หรือไม่ร่วมรุ้นระทึกไปกับความสยองที่จะกัดกินคุณแบบไม่เหลือซากจากงานกำกับของโขมก้องเกียรติขมสิริได้ในชพหนึ่งสมรภูมิคืนชีพหนึ่งสิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น